สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับ อันนี้ จบจาก TANK-G เราต้องมาแก้ที่ BlackBox อีกนะฮะ ต้องบอกว่า BlackBox ต้องมีวิธีการแก้อีกอย่างหนึ่งคือต้องอัพเฟิร์มแวร์นะฮะ เพราะว่าถ้าใครเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเดิมอยู่เหมือนของผมเนี่ย เฟิร์มแวร์ เป็นเวอร์ชัน8 อยู่ เราต้องไปอัพเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชัน9 นั่นเองนะฮะ ก็ในเว็บไซต์ของเขานั่นแหละนะฮะ อันนี้คือวิธีการแก้เหมือนกัน เพราะว่าที่เขาเขียนออกมาเนี่ยคือ ตัวแก้ของเขาเลยล่ะ เขาทำมาแก้โดยเฉพาะเลย ประมาณนั้น เดี๋ยวลองเข้าไปที่เว็บไซต์เขาก็ M-Wave Cool Web นี่แหละนะ ก็ไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ ใครยังไม่เคยทำก็ ผมมีทำคลิปเอาไว้นะสำหรับการอัพเฟิร์มแวร์ ตอนเนี้ยเฟิร์มแวร์เป็นตัวแบบนี้นะ BlackBox 18 เนี่ย 2024 ตัวเนี้ยนะฮะ ถ้าเราอ่านตัว ที่เขาเขียนมานะฮะเขาจะบอกเลยว่ามันแก้อะไร นี่ Fix Amp Module แล้วก็ Fix Module Tap Speed มี tap ขึ้นมาด้วย อันนี้คือ ที่ซอฟต์แวร์ที่เพิ่มเติมมานะฮะ แล้วก็ หลักๆเลยคือ เขาแก้ตัวนี้ผมอ่านอยู่มันเห็นอยู่นะฮะ ไหนนะ มันเพิ่ม loopback เข้ามานี่แหละ นี่ ข้อนี้นี่แก้ปัญหาเรื่อง latency ด้วยนะ ความหน่วงของเขาด้วยตัวนี้นะ แล้วก็ add computer loopback switch นี่ ตอนแรกถ้าเราเป็นเวอร์ชัน8 อยู่มันจะไม่มีนะฮะ กด loopback มันก็จะไม่หายอะไร ถ้าบอกว่า อัพเป็นเวอร์ชัน9 ถึงจะกด loopback แล้วมีผลนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่อง ตัว chart display bug อะไรสักอย่างนี้ที่เขาแก้มานะ โอเค ประมาณนั้นเราต้อง อัพเฟิร์มแวร์ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อัพก็ ไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับ มีวิธีการอัพอยู่ แต่ว่ามาโหลดตัวใหม่ตัวนี้แหละ แต่นี่เขาไม่ค่อยมีอัปเดตอะไร เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องอัพหรือไม่อัพ ประมาณนั้นนะ พออัพเสร็จแป๊บ เราก็เข้าตัว MCFCS ได้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้นี่เราก็เข้า BlackBox ไป เห็นไหมตอนนี้ loopback ปกติถ้าเกิดว่าเรายังไม่เป็นเวอร์ชัน9 จะไม่มีผลอะไรเลย กดไปก็เท่านั้นประมาณนั้น ลองดู มันก็จะ เอามาแก้เหมือนกันกับตัว TANK-G นั่นเอง ตัวนี้ ขาดอีกอย่างหนึ่งคือไม่ยอมทำบายพาสมาให้ <laughs> ต้องมาปิดเอาเองเหมือนกัน ปิด amp ปิดอะไรปิด reverb ปิดอะไรประมาณนั้นนะเพราะเราจะเล่นกับตัว ปลั๊กอินมันจะได้เป็นเสียง clean ตอนนี้ผมเปิด loopback อยู่เดี๋ยวปิดไปก่อนแล้วกันมันจะได้ไม่วีด จากนั้นเราเปิด พวกนี้เล่นได้เลย เห็นไหมเข้าได้แล้ว ต้องบอกว่า มีความต่างกับตัว TANK-G อยู่คือว่าตัวเนี้ยไม่มีเสียง clean ปนเลยนะฮะ โอ้จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะมีอยู่นะ <laughs> แต่เสียงก็ เหมือนจะมาเต็มกว่านะฮะมาเต็มกว่าของ TANK-G อยู่หน่อยนึงอะนะถ้าคิดว่าอย่างนั้นเถอะ จริงๆก็ใช้ Windows Audio ได้นะฮะ เราเปิดแคปเปิดอะไรปนเข้าไปได้นะ เดี๋ยวผมลองเปิด noise gate เข้าไป noise gate ของเขาก็มีผลนะพอปิดเปิดในตัวเครื่องอ่ะ มันก็เงียบไปเลยนี่ผมจะเบา noise gate นะ มีเสียงแคกแคกแคก เปิด เงียบไปเลย อันนี้เปิด noise gate ของตัว Black Box นะไม่ได้เปิดผ่านในตัวDual DSP เห็นเขาบอกว่าเขาแก้ตัว latency ด้วยรอบหน้าคงน่าจะแก้ไม่ให้มากขึ้นตอนนี้เสียงมันยังมีติดเสียงคลีนอยู่บ้างนะ เท่าที่ลองโอเคก็น่าจะจบสำหรับ การแก้ปัญหาของตัวนี้ถ้าเปิด loopback ก็ วีดนั่นเอง ปิด <laughs> ต้องปิดไม่ปิดไม่ได้ไม่ปิดก็วีด โอเคสำหรับคนที่ไม่ได้อัพเวอร์ชันนะต้องเป็นเวอร์ชัน9นะฮะที่เขาแก้แล้วมันจะ เอามาเล่นกับปลั๊กอินได้ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ